ส่วนที่มีคนตั้งคำถามกับผมว่าประเทศชาติจะเป็นยังไงอะ symbolic ก็ไม่มีละคือสัญลักษณ์ ลุงตู่ก็ไม่อยู่ละ ไปอยู่ในวังเรียบร้อยละ เป็นองคมนตรีแล้วประเทศจะเดินไปทางไหนผมเรียนหุ้นส่วนใจเย็นๆนะ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยทุกอย่างรู้อยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประยุทธ์จะต้องเป็นอย่างเนี้ย สถานการณ์นักรัฐประหารที่อยากมีอำนาจต้องจบแบบเนี้ย นะครับโชคดี มีทางออกและมีการเตรียมการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐานะครับทวีสินซึ่งก็ปรากฏว่าจะมีการประกาศยกเลิก ยุทธศาสตร์ชาตินะฮะซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบ ปีและเขาก็ไม่เชื่อว่ายุทธศาสตร์ชาติจะทำให้ชาตินี้เจริญได้
ผมไม่เชื่อกับการวางแผนและล็อกตัวเองไว้ยาวนานเกินไป ไม่มีใครหรอกครับที่วางแผนได้ยาวนานขนาดนี้ อย่าว่าแต่ยี่สิบปีเลยครับแม้แต่ห้า ห้าปีก็ยังทำยากเลย นะครับ โลกนี้เปลี่ยนไปแล้วและมันจะเปลี่ยนเร็วขึ้นเรื่อยๆจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งอาจจะเมื่อหกเดือนที่แล้วสิบเดือนที่แล้วเราไม่เคยได้ยิน ChatGPT นะครับเรื่องของ Artificial Intelligence เรื่องของเทคโนโลยี Quantum Computing หรือแม้กระทั่งพลังงานสะอาดรูปแบบใหม่ๆที่จะมากำหนดทิศทางโลก เราเดินทางไปเจรจาค้าขายเมื่อสามปีที่แล้วดึง คนมาลงทุน นะครับดูแต่เรื่อง ใช่ไหมฮะ ค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ที่พวกท่านไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ นะครับไม่ใช่เรื่องน่าหัวเราะเป็นเรื่องน่าละอายใจนะครับแต่ว่า มันมีอีกหลายเรื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
คือในรัฐธรรมนูญ
สามปีที่แล้ว
หกสิบ มันมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งก็คือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติแต่งตั้งตัวเองและพวกพ้องเข้าไป พูดง่ายๆก็คือคณะกรรมการชุดเนี้ย มีอำนาจเหนือฝ่ายการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งอีกทีหนึ่งจริงๆผมขออนุญาตได้ไหมนอกเรื่องนิดหนึ่ง
ได้ครับ
ให้เห็นภาพรวมของรัฐธรรมนูญหกสิบในสังคมสมัยใหม่อำนาจเป็นของประชาชนและประชาชนใช้อำนาจนั้นในสามฝ่าย ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาล ฝ่ายนิติบัญญัติ ก็คือสภา และก็ฝ่ายตุลาการก็คือองค์การยุติธรรมอัยการศาลราชทัณฑ์เนาะก็คือมีสามฝ่าย นะครับรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันถูกออกแบบเพื่อให้มีคนที่มีอำนาจแต่ไม่ได้มาจากประชาชนกำกับดูแลทั้งสามฝ่ายเลย เพื่อไม่ให้อำนาจที่มาจากประชาชน ทำงานได้เต็มที่ ยกตัวอย่างฝ่ายตุลาการอำนาจตุลาการนี่ชัดเจน มีปปช มีศาลรัฐธรรมนูญ เข้ามาควบคุมอยู่พวกนี้ไม่ยึดโยงกับประชาชนการแต่งตั้งบุคลากรกรรมการขององค์กรเหล่านี้ไม่ยึดโยงประชาชน พูดง่ายๆคือกลุ่มอภิสิทธิชนเขาแต่งตั้งกันเองฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายสภามีสวสองร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ ฝ่ายบริหารแล้วมีอะไร ฝ่ายบริหารก็มีกรรมการยุทธศาสตร์ชาติไงครับ เขียนไว้หลวมๆว่าคุณต้องทำตามยุทธศาสตร์ชาติ แต่ถ้าคุณไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติเมื่อไหร่เขามีสิทธิ์ปัดตกและมีสิทธิ์ล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเลยพูดง่ายๆก็คือ การแบ่งอำนาจในสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายตุลาการ ถูกรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเขียนให้มีกลไก มากำกับการใช้อำนาจ ของคนที่มาจากประชาชน ในทั้งสามฝ่าย เผื่อว่าถ้าเขาจำเป็นต้องใช้กระบวนการไหนเขาใช้ได้ทุกกระบวนการ ศาลรัฐธรรมนูญเอาไว้ยุบพรรค ยกตัวอย่างปปช เอาไว้ล่อนักการเมือง ถ้าคุณนักการเมืองคุณ เห็นไม่ตรงกับผมหรือตั้งใจเป็นอุปสรรคของผมผมก็เอาคดีทุจริตคดีผิดจริยธรรมทางการเมือง ไปจัดการคุณเห็นไหมฮะ สภามีอะไรสวไง จะแก้รัฐธรรมนูญต้องผ่านสวจะแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปต้องผ่านสวแล้วฝ่ายบริหารน่ะใช้อะไรไปหยุดยั้งอ่ะก็ใช้กรรมการยุทธศาสตร์ของชาตินี่ไงนอกจากก้อนนี้ทั้งหมด ยังมีกองทัพอยู่ก้อนหนึ่งถ้าใช้ทั้งหมดไม่ได้ผลก็เอารถถังออกมา
นายกเศรษฐาอยากแก้ไขอยากยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับ อ้างเหตุผลสารพัดว่ามันเก่ามันล้าสมัยมันไม่ตอบโจทย์ ความหมายก็คือจะไม่เอาไว้ น่าแปลกใจนะครับ เพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติมันเป็นอำนาจที่สามารถควบคุมได้ตั้งแต่รัฐบาลจนถึงหน่วยงานรัฐทุกองค์คาพยพของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วตัวท่านเองเนี่ยได้นั่งประธานยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านเศรษฐาอยากจะทำลายทิ้งทำไมผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงครับเพราะว่าบางทีนี่ แฟนคลับของท่านเศรษฐาหลายคนก็ท่านพูดอะไรก็หลับหูหลับตาเชียร์หลับตาเชื่อไปหมด พี่น้องเราไปหาอ่านดูครับไม่ได้ยากเลยครับตาม Google ตามอะไรก็มีครับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ดูดีๆแล้วเนี่ยมันเป็นหลักในการกำหนดทิศทางพัฒนาประเทศที่วางไว้หลวมๆเท่านั้นนะครับเป็นกรอบหลวมๆประมาณ ห้าหก ข้อด้านความมั่นคงเนื้อหาสำคัญสำคัญก็คือประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวห้ามแบ่งแยกต้องรักษาเอกราชเราไว้ มันไม่ดีตรงไหนเรื่องความอยู่ดีมีสุขของประชาชนทุกรัฐบาลจะต้องส่งเสริมให้ประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขความสงบ เรื่องความสามารถในการแข่งขันอะไรเงี้ยต้องพัฒนาศักยภาพคนของเราให้ได้เรียนหนังสือให้ได้แต้มต่อให้เงินกู้ให้อุดหนุนให้ต่างๆให้ประเทศเรามีศักยภาพในการแข่งขันหรือด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์อย่างเงี้ย มันมีประเทศไหนเหรอครับที่บอกว่าต้องทำให้มนุษย์ของเราอ่อนแอยุทธศาสตร์ชาติเราบอกว่าทำให้มนุษย์เราเข้มแข็งมีความรู้มีการศึกษามีคุณภาพชีวิตมีสุขภาพที่ดีมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับด้านสิ่งแวดล้อมด้านทรัพยากรธรรมชาติทำยังไงมันถึงจะยั่งยืนทำยังไงมันถึงจะดีกับโลกดีกับประชาชนดีกับสุขภาพ ดีกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าความเท่าเทียมความเสมอภาคมันไม่ดีตรงไหนหรอครับประชาชนทุกคนให้มีโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรเข้าถึงแหล่งทุนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารความเสมอภาคไม่ใช่ว่าจะแบ่งชนชั้นคนรวยคนจน ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้ว่าต้องทำให้ทุกคนเท่าเทียมเสมอภาคกันให้ได้มันไม่ดีตรงไหนครับหรืออย่างข้อสุดท้ายยุทธศาสตร์ในการสร้างประสิทธิภาพในการบริหารจัดการภาครัฐ การเข้าถึงการรับบริการต่างๆของประชาชนต้องทำให้ดีขึ้นทั้งอำเภอทั้งจังหวัดทั้งหน่วยงานราชการทั้งโรงพยาบาลทั้งการศึกษาต้องทำให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นอำนวยความสุขความสะดวกให้พี่น้องประชาชนให้มีประสิทธิภาพดีที่สุด ไล่มาทั้งหมดนี่มันไม่ดีตรงไหนล่ะครับ นี่แหละคือกรอบของยุทธศาสตร์ชาติครับ ตัวนายกเศรษฐาเองหรือนายกคนไหนที่จะตามมาต่อๆไปเนี่ย ผมถามหน่อยครับ ว่าไอ้ห้าหกข้อตรงนี้มันไม่ดีตรงไหนมันมีอะไรที่มันแย่มันมีอะไรที่มันล้าสมัยเหรอครับท่านเศรษฐาบอกว่ายี่สิบปีนานเกินไปให้ประเทศชาติมั่นคงนี่มั่นคงไปยี่สิบปีเนี่ยมันมากเกินไปเหรอครับผมว่าอีกสักร้อยปีพันปีก็ไม่พอนะครับประเทศไทยต้องอยู่ไปอีกหมื่นปีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์กินดีอยู่ดีการพัฒนาหน่วยงานราชการมันไม่ดีตรงไหนยี่สิบปีน้อยไปด้วยซ้ำต้องทำให้มันตลอดไปต้องทำต่อเนื่องให้มันดีขึ้น ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านเศรษฐาจะมาทำลายมันทำไมไอ้ห้าหกข้อตรงนี้มันดีกับประเทศนะครับนี่แหละคือคำว่ายุทธศาสตร์ชาติพี่น้องไปหาอ่านดูเขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ท่านเศรษฐาเอาอะไรมาคิดถึงอยากทำลายมันทิ้งครับหรือว่าจะเป็นแบบที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเปรยๆไว้ บอกว่าลูกคนรวยเด็กฝากเด็กเส้นผลงานไม่มีความสามารถไม่มีอะไรแต่ก็หาเรื่องโวยวายเพื่อรักษาเก้าอี้ตัวเองท่านสมศักดิ์คงไม่ได้หมายถึงท่านนายกหรอกท่านคงพูดเปรยๆแต่ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันมีอะไรเทียบเคียงคล้ายกันหรือเปล่าเพราะยุทธศาสตร์ชาติมันไม่ได้มีปัญหาอะไรทำไมหาเรื่องมาป่วนท่านเศรษฐาเข้ามาครองอำนาจตั้งหลายเดือนแล้ว ท่านยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับไม่มีผลงานอะไรเลยจริงๆเป้าหมายของท่านมีเรื่องเดียวคือแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท เรื่องเดียวเท่านั้นที่ท่านมาพอถูกแป๊กถูกค้านพอทำไม่ได้ท่านก็เสียศูนย์ ท่านก็เซเป๋ถลำตอนนี้มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่เป็นชิ้นเป็นอันก็ทำตัวบ้าบอใส่ถุงเท้าใส่อะไรเป็นตัวตลกไปนั่นน่ะ อาการแบบนี้เนี่ยคือ lost control หรือเปล่าครับ มาปลดท่านสมศักดิ์มาตั้งท่านพีรพันธ์อะไรพวกนี้ มันยิ่งไปรวนไปอะไรต่างๆคนที่เป็นระดับรัฐมนตรีเป็นระดับผู้นำทางการเมืองได้นะบอกได้เลยว่าไม่มีใครโง่กว่าใครหรอกครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับคนที่สามารถชนะเลือกตั้งได้มายาวนานเนี่ยจะแพ้แค่พ่อค้าทำบ้านจัดสรรขาย เคว้งคว้างสติหลุดอาละวาดไปอย่างนี้นี่ไม่ดีกับตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าผลงานก็ไม่มีแถมอาละวาดใส่คณะรัฐมนตรี ท่านจะเสียแนวร่วมท่านจะไม่มีสสไม่มีกลุ่มทางการเมืองหนุนหลัง ยิ่งมาแตะต้องทำลายยุทธศาสตร์ชาติด้วย แปลว่าอยู่บ้านเขา ทะเลาะกับเจ้าของบ้านแถมยังไปทำลายข้าวของเขาด้วย สุดท้ายทั้งประเทศนี้จะไม่มีใครเอาท่านนะครับ
ผมได้เขียนบทความฮะที่อยากจะให้หุ้นส่วนได้รับชมและรับฟังนะครับบทความนี้บอกว่าล้มยุทธศาสตร์ชาติเท่ากับ ทำลายชาตินะครับ อยากมาบริหารแต่อ้างไม่รู้จักยุทธศาสตร์ชาติ หรือเป้าหมายของชาติ ที่มหาอำนาจวางไว้ล่วงหน้าห้าสิบปีแถมจะล้มเลิกอีก นะครับอันที่จริงแล้วยุทธศาสตร์ชาติคือยุทธวิธีที่มีศาสตร์และศิลป์ยุทธวิธีเป็นเทคนิคการใช้ยุทโธปกรณ์นะครับหน่วยรบ กำลัง ทางการทำสงครามการเมืองเศรษฐกิจ ธุรกิจและก็สังคม ในการเผชิญหน้ากับศัตรูและเอาชนะศัตรู การเปลี่ยนแปลงเชิงปรัชญา และเทคโนโลยีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถูกสะท้อนด้วยการเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีทางทหารศาสตร์ทางทหารในปัจจุบันยุทธวิธี เป็นระดับที่ต่ำสุดในการวางแผนสามระดับในเชิงการทหารได้แก่ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ สอง ยุทธการ สาม ยุทธวิธีในเชิงธุรกิจได้แก่ หนึ่ง วิสัยทัศน์ สอง ภารกิจ การวางแผนระดับสูงสุดก็คือยุทธศาสตร์ ศาสตร์คือการคิดวิเคราะห์ประเมินอย่างเป็นระบบ ใช้ตรรกะและเหตุผลศิลป์คือการจุดประกายแนวคิดสร้างสรรค์ โดยใช้ สัญชาตญาณความรู้สึก สร้างวิสัยทัศน์ให้เป็นภารกิจ การล้มยุทธศาสตร์ชาติ จึงเท่ากับการทำลาย ที่มีต้นเหตุมาจากสติปัญญาเป้าหมายให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตามที่ตนเองและพวกพ้องต้องการนะครับ โดยอ้างแค่ตัวแปรตามอย่าง เอ ไอ หรือเทคโนโลยีนะครับที่เป็นตัวแปรตามสถานการณ์ที่ไม่ใช่ตัวแปรต้นของยุทธศาสตร์ชาติ ผม เคยเตือนแล้วว่าสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาเขามีอำนาจจะต้องล้มเลิกยุทธศาสตร์ และสถานการณ์ที่มาถึง วันนี้ก็เพราะว่าบางคนอยากได้ผลประโยชน์ อ้างจะได้เกิดความปรองดองโดยไม่ทราบความลึกซึ้งในการเปลี่ยนแปลงการปกครองว่านี่คือหลัก ของมาลาปาเต้ เทคนิคการทำปฏิวัติที่ทรงอิทธิพลที่สุด ที่มีหลักแรกเริ่มจากการแบ่งแยกศัตรูการชิงอำนาจกันเองภายในโดยใช้ผลประโยชน์เข้าล่อ สุดท้ายก็ทำให้รัฐนั้นเกิดความล้มเหลว การยกเลิกยุทธศาสตร์แล้วฆ่า ราชวงศ์จะเกิดการเปลี่ยนแปลงมาแล้วในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่ทำให้หนึ่งในสามของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ทั้งหมด การยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ จึงเป็นการทำลายชาติอย่างเปิดเผย ที่มีหลักซอฟต์พาวเวอร์ การยึดอำนาจอย่างนิ่มนวลที่จบด้วยฮาร์ดพาวเวอร์ ที่จะใช้กำลังความรุนแรงในการจัดการ จึงไม่ต้องแปลกใจที่จะได้ยินวาทกรรมซอฟต์พาวเวอร์ควบคู่กับการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ โชคดีประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองจึงทราบเป็นอย่างดีว่าวันนี้ยังไงก็ต้องเกิด จึงได้เตรียมรับมือกับสิ่งเหล่านี้ไว้แล้ว และผลกรรมที่เกิดจากการกระทำ จะลงมือด้วยตัวของมันเองเอาผิดกับผู้กระหายอำนาจที่กระทำความเสียหายทำลายชาติ มิใช่แค่ติดคุกติดตารางถูกประหารทางความคิดเท่านั้น ขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว ผมอธิบายหุ้นส่วนนะครับ ให้ทราบว่าจริงๆแล้วผมเคยเรียนไว้นะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่จะมีการเลือกตั้งผมเรียนว่าพลเอกประยุทธ์จะแพ้การเลือกตั้ง บังเอิญก็ฟลุก แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่าพลเอกประยุทธ์ดันไปมอบอำนาจให้กับเศรษฐาทวีสิน โดยมีบุคคลอย่างน้อยสองคนเนี่ยที่พวกเรารู้จักกันดีเอ่ยชื่อรู้จักเลย เป็นผู้ร่วมกัน วางแผนสนับสนุนได้รับผลประโยชน์ นะครับแล้วก็ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยดำเนินการนะครับแล้วก็เป็นที่มาของการสั่งให้สว นะครับ จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนเนี่ยไปโหวตให้เศรษฐาทวีสินจนเป็นที่มาของ ทักษิณกลับมายังประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับมาแล้วขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ และก็ทักษิณก็ไม่เคยติดคุกเลย แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้เพียงการลดโทษเท่านั้นนะพวกเราควรจะรู้นะ ตอนนี้ ปรากฏว่าการดำเนินการของคนเหล่านั้น กำลังพ่นพิษซึ่งผมบอกแล้วว่าเขากลับมาถ้าเขาได้มีอำนาจเมื่อไหร่คอยดูให้ดี สิ่งที่เขาจะทำคือ หนึ่งนะครับวางเกมเรื่องของตำรวจปรากฏว่าเกิดความวุ่นวายเรื่องของตำรวจอยู่พักใหญ่ๆจำได้ไหมฮะต้องการยึดอำนาจ ตอนนี้ที่ผ่านมาเขาผมเรียนว่าเขาจะทำ ปฏิวัติชาวนาก็เดินเกมกลยุทธ์ทางการเมืองจะยกเลิกกอรมนโน่นนี่นั่น และสุดท้ายบีบกรมนให้คืนให้ยึดที่ดินทหาร ทหารเสียค่าโง่ไป เก้าพัน กว่าไร่ ผมใช้คำว่าเสียค่าโง่ เก้าพัน กว่าไร่ โดยหารู้ไหมว่าเขาบีบเรื่องกมนเพื่อต้องการยึดที่ดินของทหาร และจะเอาเพิ่มเป็นล้านไร่เพราะหลักนี้เคยเกิดขึ้นในประเทศจีนก็เรียกว่าการปฏิวัติชาวนา นะครับแต่ตอนหลังพอโดนไป เก้าพัน กว่าไร่ ล็อตต่อไปทหารไม่เอาละไม่ยอมให้ละ นะครับ เรื่องของเรือดำน้ำ ผมบอกแล้วไงว่าเขาจะมาเล่นงานเรื่องดำน้ำตอนหลังทหารรู้ทันทหารไม่ยอมนะฮะไม่ยอมยืนยันจะส่งเรื่องนี้ไป ยังอัยการสูงสุด เขาไปเจรจากับจีนไปบอกกับจีนในการประชุมเอเปก นะฮะ จีนไม่พอใจ พยายามที่จะตัดความสัมพันธ์กับไทยในระดับหนึ่ง เพราะไปเลิกข้อตกลงหรือสนธิสัญญาที่ตกลงกันระหว่างไทยกับจีน เอาแล้วนะเกิดความวุ่นวายละ <coughs> นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับต่อมานะฮะตอนนี้ก็บอกว่า ไม่รู้จะทำไงแต่สิ่งที่เราเห็นในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองเราจะได้ยินเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ปรากฏหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไงทั้งที่เป็นของญี่ปุ่นไม่ใช่ของไทย นะฮะนี่คือประการที่หนึ่งที่เราเห็น และตอนนี้เราเริ่มได้ยินเห็นอะไร เห็นเรื่องของการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์มันคืออะไรก่อน ยุทธศาสตร์อย่างที่ผมเขียนในบทความอ่ะ มันเปรียบเป็นต้นไม้อ่ะ มันคือต้นเสาหลัก นะครับบอกว่ายกเลิกเสาหลักของประเทศชาติ นะคือแผนที่พาดวางไว้ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ ไอ้ยุทธศาสตร์ชาติจะประสบความสำเร็จยุทธศาสตร์ชาติจะเป็นไปได้ไม่มีใครหรอกที่เขาวางยุทธศาสตร์ชาติล่วงหน้าแสดงว่าเขาไม่ได้ศึกษาหรือเขาอ้างไม่รู้ยุทธศาสตร์ชาติเขาวางกันทั่วโลกฮะ นักยุทธศาสตร์การเมืองนักบริหารระดับโลกจะรู้ว่า จะต้องมีการวางยุทธศาสตร์ในระดับประเทศ เอาเฉพาะบริษัท บริษัทมันต้องมีแผนมันต้องมียุทธศาสตร์ในการเดินไม่มียุทธศาสตร์ในการเดินแล้วบริษัทจะเปิดมาทำอะไรอ่ะขายอะไรอ่ะ มีภารกิจอะไรจะทำอะไรบ้าง มันต้องมียุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธีทางการอาหารและ vision และ mission สิ่งเหล่านี้คือโครงสร้างพื้นฐานเชิงการบริหารของ องค์กรและองค์การ นะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนได้ว่ามันเป็นแผนเป็นเป็นกลยุทธ์ นะครับที่มีการนำมาใช้ ของมองเซียมาลาปาเต้หรือมาลาปาเต้เป็นแผนในการปฏิวัติ ที่ลือลั่นที่สุดในโลก นะครับมีต้นแบบมาจากประเทศฝรั่งเศสเอาไปใช้ในเยอรมัน นะครับเอาไปใช้ในรัสเซียเอาไปใช้ในเนปาลเอาไปใช้ในลาวเอาไปใช้ในพม่า นะครับและมีความพยายามจะเอามาใช้ในประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ไม่ใช่ไม่เคยเกิดนะไทยก็เคยเกิด นะครับตอนนี้การยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ก็เห็นชัดเจนว่า เจตนารมณ์ของเขาต้องการเขียนยุทธศาสตร์ใหม่ กำหนดเกมใหม่โดยอ้างว่าคนรุ่นใหม่จะต้องปรับโน่นนี่นั่นเทคโนโลยีเข้ามา มันเหมือนกับต้นไม้มันเหมือนกับเมืองเมืองหนึ่งที่ต้องสร้างยุทธศาสตร์ชาติคืออะไรเอาตั้งเมืองหลวงอันนี้ยุทธศาสตร์ชาติจะไปยกเลิกเมืองหลวง ทันทีมันไม่ได้มันต้องมีที่ใหม่ก่อนเลยใหม่ นี่คือสิ่งที่เขาทำ นะครับธุรกิจ ประเทศไทยเป็นประเทศอะไรเป็นประเทศร้อนชื้น ประเทศเกษตรกรรมเขายกเลิกยุทธศาสตร์อ้าวแล้วประเทศไทยจะไปยังไงอ่ะอ่ะตอบไปดิจะขายอะไรอ่ะ สิ่งนี้เป็นเรื่อง พื้นฐานเชิงการบริหารที่นักบริหารต้องรู้ นะครับและเข้ามาตอนนี้มาซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยวิธีการอะไรยอมยอมทหารทุกอย่างส่งคนมาตีสนิททหารพยายามเอาทหารมาเป็นพวก เพราะสุดท้ายเกมนี้ยังไงก็ต้องจบที่ hard power hard power จะมีสองลักษณะคือหนึ่งปลุกประชาชนโดยใช้การปฏิวัติชาวนาควบคู่กับการใช้กำลังทหาร สิ่งเหล่านี้เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในหลายประเทศแม้กระทั่งประเทศไทย นะครับ นั่นผมเรียนย้ำว่าใครก็แล้วแต่ ที่จะยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติมันก็เท่ากับเป็นการทำลายชาติ นะครับและผมเรียนเตือนมาแล้วนะ ว่า ถ้าพลเอกประยุทธ์ไปมอบอำนาจให้เขาเมื่อไหร่หรือเมื่อไหร่เขามาบริหาร สิ่งที่จะเกิดขึ้น นะและเกิดขึ้นทันทีคือเขาจะยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ บังเอิญฟลุก นะครับเอาละ ส่วนที่มีคนตั้งคำถามกับผมว่าประเทศชาติจะเป็นยังไงอะ symbolic ก็ไม่มีละคือสัญลักษณ์ ลุงตู่ก็ไม่อยู่ละ ไปอยู่ในวังเรียบร้อยแล้ว เป็นองคมนตรีแล้วประเทศจะเดินไปทางไหนผมเรียนหุ้นส่วนใจเย็นๆนะ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยทุกอย่างรู้อยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกประยุทธ์จะต้องเป็นอย่างเนี้ย สถานการณ์นักรัฐประหารที่อยากมีอำนาจต้องจบแบบเนี้ย นะครับโชคดี มีทางออกและมีการเตรียมการ นะครับไว้ให้เรียบร้อยทุกอย่างก็เดินมาตามเป้าหมายส่วนมันไม่เห็นสัญลักษณ์ไม่เห็นเนี่ยใจเย็น ใจเย็นๆนะ ถึงเวลาตายวายชีวาวาส ทรัพย์และทาสก็ไม่ตกไปเมืองผีเกิดเป็นคนจงมุ่งทำแต่ความดี กลายเป็นผีตายไปใครก็ชมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวัง ตราบใดราชบัลลังก์ ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญทำทั้งใจให้ประชา ขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จะเทิดไว้ด้วยชีวิต คือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสน์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจ เราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ขอพระองค์จงทรง พระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนิน จะมีรักและศรัทธา จะประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญา จากต้นกล้าของแผ่นดิน
Kick.